มันเหมือนว่าที่ตรงนี้มันเคยเป็นของเราเราก็ต้องได้นะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจสร้างนะพอริเริ่มสร้างเสร็จโควิดเข้าพอดี
ครับ ปิดสำนักเลย ปิดสำนักไหม
ไปมาไม่ได้เลยแหละนะห้ามเดินทางห้ามอะไรทั้งสิ้นนะแขกก็มาไม่ได้เราก็ไปไหนไม่ได้
ไม่ได้เลย ครับ ครับ
ก็พอดีแหละเป็นช่วงนั้นก็พอดีช่างก็ทำการสร้างกันไปไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน2 ปี
ครับ
2 ปีเต็มๆเสร็จนะ
สร้างไปสร้างมากลายเป็นแคบแล้ว
มันแคบไปเพราะว่า มันมีแต่อาคารต่างๆนะเต็มพื้นที่โดยประมาณ2
ครับ
ไร่โดยประมาณ
ครับ ครับ
สร้างเต็มปิดหมด
มาอยู่ที่นี่ออกวัตถุมงคลมากที่สุดกว่าที่สองสำนักแรกไหม
ยัง
ยังไม่มากหรอ
ไม่มาก
สำนักที่สอง
ที่สร้างมากที่สุดปี 2555 มากที่สุดเลย
ครับ ยุคจตุคาม
หลังจตุคามแล้วจตุคามมันเริ่ม
สาม
drop กลางปี 51 เมษา
ครับ
51